สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันจ้า กินข้าวก็แกง ลูกชิ้น แกงก็ลูกชิ้นเนื้อจ้าพี่น้อง ใส่มะเขือพวง โอ้ย สิเป็นลมตาย จ้องแดง แตงกวา มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม เห็นบ่ อืม มามา กินข้าว กินข้าวกับยายแก้ว อืม เดี๋ยวลูกหลานเขามาให้มัน มานั่ง ให้มันนั่งแล้วฟ้าเปิด แกงมะเขือพวงใส่ลูกชิ้นไอ้นั่นใส่ลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็อัน มีแกงอันอันนั้นพร้อม แกงอหย่างวะ ใส่อันอหย่างวะ ผักคะน้าโอ้ สมองเบลอ เมื่อเธอบอกว่าเลิกเขา อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ จวดจวด จวดจวด แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม <coughs> คือเก่าคือเดิม กินต่อ กินต่อซ้ำนี่ เออ <laughs> กินนี่อย่างก็ เหนื่อยนายแท้ยายแก้วเตี้ย <laughs> แซ่บ ลูกชิ้นเนื้อ คันแกงใส่เนื้ออีหลีก็จะแซ่บเลยพี่น้อง มะเขือพวงอะเนาะ อืมมะเขือพวง น่ะ ข่อยว่าอั่น คันแกงใส่เนื้ออีหลีน่ะแซ่บอีหลีพี่น้อง แกงอันนั้นแหมพี่น้องแกงอิหยังวะ แกงอิหยังนะแต่ก่อนข่อยเฮ็ดข่อยมักเฮ็ดมักเฮ็ดกิน แต่มันต้องใส่กะทินำอะ แกงอิหยังนะ เฮ็ดกินประจำลืมแล้ว หึแกงมัสมั่นบ่แม่น ที่มันแกงอันใส่เนื้อแหละใส่อัน บะเขือพวงอะพี่น้องใส่กะทิใส่บะเขือพวง แล้วก็เคี่ยวเนื้อให้มัน นัวๆให้เนื้อมันยุ่ย ละลายไปในปากเลยอะ แล้วก็เอามะเขือพวงใส่ตอนใกล้จะสุกไม่สุกอ่ะ อืมเลิศ กินข้าว ได้ มันเลยกลายเป็น ระบบเผาผลาญไม่ดีเองก็ไม่รู้ กลายเป็นไขมันต่ำ อืม จักข่อยเป็นอย่างนี้ เขาคิดว่าข่อย ระบบเผาผลาญบ่ดี <laughs> โทษตัวเองนะพี่น้องเนาะระบบเผาผลาญบ่ดี อืม แม่นอีหลีเด้พี่น้องคันคนระบบเผาผลาญดีเนี่ย กินหยังเข้าไปมันก็เผาผลาญเบิดเด้
ทำไมมดขึ้นของแม่ตรงนี้วะ
อืม คันระบบเผาผลาญบ่ดีเนี่ย กินหยังเข้าไปก็บ่ย่อยบ่เผาผลาญ มันเฮ็ดให้ไขมันสะสมในร่างกายไหม ก็กลายเป็นโรคไขมันโดยฉับพลัน เนี่ยกินข้าวกินหยังเนี่ยเผาผลาญบ่ดีมันก็ เป็นแป้งเป็นน้ำตาลสกัดออกมาเป็นไขมันเซ้ย อืม ความรู้สึกของข่อยเด้อข่อยคิด แต่ว่าความแต่ว่าแพทย์เพิ่นนั่นก็เว้าไปอีกอย่าง แพทย์เพิ่นน่ะ ข่อยความรู้สึกข่อยอีหลี แต่แพทย์ ของแพทย์เพิ่นก็บอกเฮา อีกอย่างหนึ่ง ของหมักของทอดก็บ่กินเลยตัดออกเลยจ้ะ อืม ตัดออกจากวงจรเลย กินอยู่เมื่อวานเมื่อวานนี่นะ ที่ว่ากินปลานิลทอดอ่ะ อันนั้นสิบปีแล้วสิบปีพองพองมาเล็มปลานิลทอดแหละ อืมตั้งแต่เริ่มหัวตกเองตรวจไขมันมาเขา หัวเป็นไขมันบ่กินเลยพองมากินเมื่อวานนี่นะมั้ง อืมที่ว่าปลานิลทอดแหละ ลูกชิ้นปากบ่แม่นเป็นไขมันนี่น้อง ไขมันเด้อมันทำมาจากเนื้อจากแป้ง อืม แต่มันก็คล้ายแง่กว่าอันเขาเอา เอาของไปทอดในกระทะแล้วมากินไหม คอยว่านะ มีความรู้สึกกันนะพี่น้อง เออแหละ อืม มีความรู้สึกว่าเออ อีหลี
ดาเปิดประตูให้แม่หน่อย
อืม แม่นอีหลีจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เข้า กินไปกินมา ข้าวบดสองก้อนโอ้ บ่ไหว